สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันใหม่กับช่องนงลักษณ์ทำครัวนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ มากับลูกสาววันนี้มาออกกำลังกาย มาเดินออกกำลังกายรอบบึงนะคะวันนี้ มากับลูกสาวคนเก่ง เอากี่กิโลวันนี้ นี่อากาศดีดีค่ะ
แดดออกแล้วเนี่ย
6 โมงกว่า พระอาทิตย์ขึ้นแล้ว อุ้ย ดอกบัวสวย ดอกบัวกำลังสวยเลยค่ะ ไม่ได้เจออากาศแบบนี้หลายวันแล้ว อากาศฟ้าหลังฝนนะคะ ลมเย็นสบายเลยค่ะ เหมาะกับการเดินออกกำลังกาย ชมบรรยากาศไปด้วยนะคะทุกคน เดินออกกำลังกายด้วยกันค่ะ
โอ้โห ลมเย็นมาก
สวัสดี สวัสดี อากาศดีค่ะ
ดีสุดๆอ่ะ
ดอกไม้ก็สวย ว้าว สวยมาก อันนี้คือดอกต้อยติ่งนะคะทุกคน ดอกต้อยติ่งกำลังออกดอกสวยงามเลย นกเยอะนะคะในบึง สวยค่ะ ดอกไม้สวยอากาศดี เดินไปชมบรรยากาศไปนะคะ สาววิ่งก่อนนำหน้าแม่ไปเลย มีเรือหาปลาด้วยนะคะ เรือหาปลาหนึ่งลำ สองข้างทางจะมีแต่ดอกต้อยติ่ง กำลังออกดอกสวยงามเลยค่ะ พนักงานขับรถ มานั่งรอตรงนี้นะคะ เดี๋ยววิ่งนิดนึงนะคะ นั่งจิบกาแฟหมดแก้วหรือยัง สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ จิบกาแฟครับ
ขับรถตามมานะ สาวไปถึงนู่นแล้ว <laughs> เดินกลับมาอีกละ อากาศดีดีค่ะทุกคน ฝั่งนี้ก็จะเป็นทุ่งนานะคะ นาข้าว สาววิ่ง วิ่งไปถึงทางโค้งก็วิ่งกลับมารับแม่ แม่เดินเอาแม่ไม่ค่อยได้วิ่ง สู้สู้ ไปผอมแล้ว วิ่งวันเดียวผอมเลย
วิ่งสิ
วิ่งด้วยเดินด้วย ดูดอก
สู้
อากาศดีมาก แต่พระอาทิตย์เริ่ม อากาศเริ่มร้อนแล้ว
มีเด็กมาปั่นจักรยาน
สายมาก็เริ่มร้อนแล้วแต่อากาศ ยังลมพลิ้วๆอยู่เลย
ไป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 เดี๋ยวแดดออก
เดินกันค่ะ เดินกันค่ะ ได้กี่กิโลแล้วเนี่ย
สองอยู่เลย
เดินบ้างชมบรรยากาศไปบ้าง
2 กิโล
2 กิโลพ่อยังนั่งรออยู่ตรงนู้น เดินไปตรงนู้น
นี่ นาฬิกาตัวเองก็มีทำไมไม่ดูล่ะ
นาฬิกา ที่แปด6 โมง
ทำไม่เป็นอีก
42
บอกว่าให้ทำตรงนี้วิ่ง
มันจะหมดฐานแล้ว
โก ไม่เห็นหมด
หมดแบตแล้วไม่ได้ชาร์จ
ต้องยึดคืน
พ่อขับรถตามแล้ว อย่าเพิ่ง เร่งนะ ไปรอข้างหน้าก่อนนะ เดินได้ประมาณ2 กิโลกว่าๆแล้วค่ะ ลูกสาวก็วิ่งกลับไปกลับมารอแม่ ฝั่งนี้จะเป็นทุ่งนานะคะ คนขับรถ มาจอดรอตรงนี้นะคะกาแฟยังไม่หมดแก้ว กาแฟหมดแก้วหรือยัง
ยังครับ
<laughs> กำลังใจ ยังไม่รอบบึงเลยค่ะทุกคน เพิ่งถึงตรงนี้
2 โล 6
ลูกสาวจะเอาให้รอบไหมล่ะ
แล้วแดดออกก็เลิกวิ่งแล้ว
ไป เดี๋ยวแดดออก
ไป
ต้องเร่งเดินเดี๋ยวแดดออก
เสื้อเหลืองไม่เห็นเป็นประโยชน์
<laughs> พ่อขับรถตามอีกนะ
ขออีกนิดนึง
ขออีกนิดนึง แดดออกแล้วก็หมด วิ่งถึงแค่แดดออก แต่ว่าฟ้าครึ้มค่ะวันนี้ ท้องฟ้า ไม่ค่อยแจ่มเท่าไหร่แต่ พอแดดออกมามันจะร้อน เดินอีกสักนิดนึงไปเดินด้วยกันค่ะออกกำลังกายค่ะ ดอกต้อยติ่งก็มีตลอดทางเลยนะคะ ตลอดเส้นทางเดิน สวยๆค่ะ ที่ไหน
นะ
อ๋อลูกสาววิ่งมานึกว่ามีอะไรเจองูงูตาย เอ้ากลับไปอีก ยังไม่รอบบึงเลยค่ะ เจองูกลางทาง บอกงูตาย <laughs> น่าจะ วิ่งไม่รอบนะคะวันนี้
ฮะ งูอะไร
งูเขียวตายอยู่กลางทาง วิ่งกลับมาฟ้องพ่อ
อยู่ไหน ไปอย่างเดียว ได้กี่กิโลแล้ว
เจองูกลางทางแล้ววิ่งกลับมาอีก น่าจะพอแค่นี้แหละ ไม่รอบบึงหรอกทุกคน วันนี้พามาเดินออกกำลังกาย ยังไม่รอบบึงเลยค่ะ ยังไม่รอบบึงเลย เดินไปเล่นไป น่าจะแค่นี้ล่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ พามาออกกำลังกายแล้วชมบรรยากาศสวยๆ ริมบึง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆ
เจอกันใหม่คลิป
ขอบคุณที่รับชมนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> เจองูตรงนั้นแหละ วิ่งหน้าตาตื่นมาแม่คิดว่าเจองูนี่ไงนี่ไง ไม่เห็น เออไม่เห็นละ